สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับผม กับทุ่งนาสีทองครับ นี่ อีกบ่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ ได้เกี่ยวแน่นอน นะครับ เฮ็ดเมนูกินข้าวก่อนครับ ข้าวเที่ยงยังได้กินอยู่ แต่มากินข้าวแลงพี้ครับ มาเข้าช่วงเลิกงานพี้แล้วครับ โอ้โห เชฟเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ คนญี่ปุ่นบ่ เชฟกินข้าวแล้วบ่เชฟ เชฟใส่ครับผม พู้นอยู่ เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดแนวกินก่อนครับ ได้หมูมาลาบครับผม ว่าสิไปหาสายหลอนอยู่ คิดฮอดเพิ่นแล้ว อันนี้หนังเลยครับ หนังงัว ผมเอือบเกลือไว้ เดี๋ยวดังไฟย่างของเพิ่นกัน หนังงัวครับผม โอ้ แข็งเจึกดึกเลยว่ะ ครัวเถียงห่างๆ ยังแบบปรับปรุงซื่อครับ เดี๋ยวรอเบิ่งซะก่อนครับ คืนไปไหนมาไม่เห็นเลยดุกดิกเนี่ย ไปหาสาวใช่ไหม กินข้าวอิ่มนำผมละไปเลาะ บ่มานอนเถียงเลยบัดนี้แหม โอ้ เห็นช่วงนี้ติดสาว นี่ครับ ซื้อมาโลหนึ่งครับผม ว่าจะไปหาบ่าวเลโคละ บ่าวสายหลอน เป็นอยู่จังใดเนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลา ใกล้สิพอเกี่ยวหรอทางผม ผมได้ซื้อเฮ็ดกินบ่เบิดหรอกครับ เดี๋ยวกินเฮ็ดกินก่อน จั่งจะไปหาเพิ่น ต้องมาโลหนึ่ง อู้ เนื้อหมู 1 กิโลครับ ตับสดๆ กินนี่บ่เซฟ
หั่ง
นี่ครับ สัมภาระ ส้มเสียว มะกอก มีเบิดนะ
ติดหน้าไป
ส้มงัวพร้อม
นั่นแหละ โอ้โห แล้วมันก็สีดาคุ้มหญ้าบัด โอ้ มีคนหญ้าแล้วอยู่นี่ ก็มัน
เชฟกินข้าวหรือว่าเชฟอยู่นี่
กินแล้วครับ สวัสดีครับ
โอ้ย น่ารักจังเลยครับผม เดี๋ยวผม
สั่น โปมนี่นะเว้ย
สั่นก็ไป มื้อแลงพู้นแหล้ว สั่นให้ บ่สมผมสิบ่ลาบเบิดดอก มันหลายโพด ลาบพอกินเจ้าของนี่แหละครับผม โอ้ กินสดๆ เลยบ่อยู่นี่
ทำตาประคำนะ
ว้าย ยาวซะนะ
ไอ้ร้อนยังจวดดี
ว่าคือทอด เราเลยได้หมูให้เพิ่นก้อยกินแซ่บๆ นะครับ สวัสดีครับคือกันน่ะ ขามกับเปลวขึ้นมาแต่บ้านบ่าวเซฟไซอยู่ในบ้านนั้นเมกอยู่เลยครับเนี่ย ต้นอยู่นาน ศาลาหมู่บ้านไหม ต้นน้อยๆ โอ้ย สมแขว กับแจ่วผงรสดีกับพริกซื่อครับ โอ้ย สมครับ โอ้ พอละ
ขึ้นเห็นสร้างแล้วเมื่อคืนนี่ลาบเป็ด
เบิดจะมาเลยทางต้นกลับเลย เป็นอาชีพมาเบิ่งมีวีของโรงพยาบาล
ไม่ค่อยกับ 3 ทุ่มนี่ละ แล้ว ปั่นอยู่นี่
เทป เอาเงินไปลูกน้องนี่ 100 หนึ่ง ที่เรา โอ้ ได้ขายดีเวลาเป็ดไหม เขาทาอยู่ว่ะ เฮ็ดแกบเนาะ มันก็แซ่บอยู่แล้ว เฮ็ดให้ปลาว่ะ
อยากกวากอยู่แล้วในการ
มั่วเลย
โอ้ย พาไปเอา ดกคัก
กลับมากัน มื้อไปยัง
กินแล้วเขาก็จะเขามีคือกันละวะ
ไป
กรอบก็สมดีวะ เปลือกก็หนาครับผม
มันเปียกน้ำกินผมเชื่อ
สมแซ่บครับ
คำใบเมียมดีกว่า ช่วยไปหาหอยอีก
แหม สองบั้งมือจะล่างแหม
โอ้ย เดี๋ยวนี้มันใส่บนเบิดอยู่ ยังมือใส่ทีละบั้งสองบั้ง เส้นแดงเด็กวันนี้ก็ไปเนาะ
ว่าเลย
ผมด้วยนั่นผมเห็นเอาเลย
เอาไม่ได้เอาเลย
เดี๋ยว
เอาไปกินได้แน่นอน
โอ้ย แซ่บ เชฟกินตับสดๆ ครับผม ฮึบ กินได้เด้งได้วะ เป็นยังไงเชฟ มันบ่ มันหวานบ่
ครับ โอ้ ขอท่า ขอท่า
ดู สายบ่าวเล็กโคแล้วเพิ่นยังก้อยหมูแซ่บ เพิ่นมีเขียงหมูเนาะ เพิ่นรู้จักบ่อนใดแซ่บ เพิ่นสิก้อยให้กินครับ แน่นอนอีหลี พวกเครื่องในพวกหยังเพิ่นก็ปาดมาแห้งก้อย ขาใหม่ๆ นี่ บ่อนใดแซ่บเพิ่นสิ โอ้ย เพิ่นมาปาดมาให้กินโลด
ก็เคยแบบยังไงเว้ย น่ายังวะ พ่อขารู้ งานไอ้กาเฮ็ดบุญหาแม่สม โอ้ย งานเนี่ยงัวว่ะ อยู่รออัน ขาหน้ามัน น้อยๆ ดอกซ้ำๆ อยู่นี่ เพราะว่ามีน้อยๆ บ่หลาย แต่ว่าเป็นหมูแม่ฮ้างเลยตรงนี้
เออ สิลาบจักหน่อยแหละนะครับ จั่งให้บ่าวเล็กโคเพิ่นก้อยสิกิน เฮ็ดเมนู
เด็ดๆ โอ้ เซียนไทยสองตัวแล้วมาเศร้า ตัวนี้
หลังข่อยบากย้อนต่ำมันนั่นเด้อ ข่อยก้มมันล้างมือเห็นลุกขึ้นยังจะ <laughs> บาดก็มองเดี๋ยวแอว นี่นี่วะ
โอ้ เผ็ดเลยว่ะ
มันบักกอก ไม่ยานสมอี สมแจ่วอยู่แบบกอก
กินน้ำหวานที่ถ้วยเลย
โอ้ ปาดเอาอีกตัว ตับยังอยู่
พอแล้ว เผ็ด
เห็นคุณผู้เฒ่าสองคนเด้อ พ่อใหญ่แม่นกับหน่วยการตับหมู ตอนเฮากำปั้นเนาะ จิ้มพอสำนึงได้จิ้มแจ่ว ยำเต็มปากเลยเนาะ โอ้ย ว่าไปซื้อไปหาเพิ่นจักมื้อ ถ่ายคลิปนำเพิ่น
ครับนะ
ให้เพิ่นกินตับคำใหญ่ๆ ครับ
บีหมูเอาขึ้นมาคักแท้ น้ำขาเนี่ย
เฮ็ดหยังเฮ็ดแจ่ว
โอ้ จักแพงปานหน่วยตาปะ ไม่ซื้อ
โอ้ย บ่จักนำแล้ว
มันก็คือเรา
โอ้ ถือบักกอกไปหน่วยหนึ่งได้การเลยต้น เสียบท้องเจ้า โอ้ย เขาก็บ่ลาบหลายแล้วซั่นนะ
ครับ กินเลยออกมาเนาะ
ลาบบ่หลายดอกครับ ลาบหมูพออยู่พอกินแล้วครับ บ่ลาบเบิด
โอ้ย เฮ้ยนี่
ยัง
โอ้ย นี่นะ
เออ วางไปโลด
ยังไปไม้บ่วงได้เลย นี่ว่ะ ไผวะ
โอ้ แสบมือ มือบาดเด้อ เชฟสิไปไสก่อบาดทีนี้ เชฟเพิ่นกินข้าวมาแล้วครับ เพิ่นบ่กินนำ เพิ่นกินแต่ตับสดๆ ซื่อๆ
ไปให้ปลาไหล
โอ้ ไปใส่บั้ง ไปใส่ปลาไหลครับ
น้ำเกลือ
โอ้ มือผมบาด แสบมือครับ ใส่ถุงดีกว่า
โอ้ ผมไปนอนเลย เออ เอามาลงน้ำมันตัวเห็นเจ้าจอดเฮียน
โอ้ย ไป อยากอาบน้ำนอนแล้ว ผมจะคั้นเอาน้ำมาต้มเอาน้ำร้อนไหมครับ รวน ดังไฟก่อนครับ รวนอันนี้ก่อน ครับ ผมคั้นน้ำนี่เรียบร้อย แต่ผมเอาเพิ่มน้ำใส่อีกหน่อยครับ คั้นเรียบร้อย ปิดเลย หิวข้าวแล้วเด้อ น้ำเดือดแล้วครับ หวานสุกแล้วครับ ครับสูตรเด็ดคือ สูตรหอม ตะไคร้ครับผม แน่นอน นี่ใบมะกรูดใบมะกรูดใส่น้ำ โอ้คือโดนในคลิปนี้ว่าเป็นยังครับ ยาวๆไปเลยครับผม ผมมักรสจัดหน่อยครับใส่แดงๆเลยเสียบใส่บุกินน้ำ เสียบใส่เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วครับ ลาบหมู ผงชูรสครับ เสร็จแล้วครับลาบหมูเสร็จแล้วกับส้มงัวครับผม คนละขัวกันเลยหมูกับงัวแต่ว่ากับสี่เท่าคือกันแหละครับผม แต่ว่าผู้หนึงกินห้ำผู้หนึงกินหญ้าเนาะ อันใดสิแซ่บกว่ากันครับผมมาครับมากินข้าวนำกันข้าวแลงเลยครับนี่ จวดกับลาบหมู เดี๋ยวฟ้าวไปไหมล่ะไปหนูดิ อึ๊บ อึ๊บ มาครับมา ลาบหมูครับลาบหมู อร่อยเลย ลาบหมูกระทะส้มงัวครับผม ลูกโดด ไม่ต้องห่วงเลย พริกขี้หนู เดี๋ยวลูกดิ๊กใจเย็นรอก่อนนะ แล้วผมนะต้มน้ำซุป ไอ้ น้ำผมล้วนอันนี้อยู่ครับคลุกใส่ข้าวเพิ่นอยู่ แบบถุงกับแบบห่อ ผมว่าอันนี้หลายกว่าครับผมแบบห่อพัดเองมัน โอเคเป็นได อยากได้น้อย ขอคำแบบโอ้โหจากบาทครับ พร้อมเลย โอ้ย หมดคุณภาพเต็ม มันดำแล้ว เราจะมีกินผักเกษตรอยู่ครับ ลาบหมูยำแลง เดี๋ยว ชิมส้มก่อน กินกับลาบหมูครับผม แทนยอดบักกอกครับผม กินหมากเลย ลาบหมู ได้หลานเลยเชฟบ่กินน้ำมือซื้อครับเชฟเลย เพิ่นไปหาอยู่หากินอยู่เพิ่นไปใส่บั้งปลาไหลครับ เดี๋ยวค่อยกิน เพิ่งมาหาผมนะครับเมื่อคืนไปเวิร์ดคืนก็อีจะมาสอด ส้มงัวครับ ส้มงัวกับเด็ดด้วยกันเลย เด็ดกันเลย พริกขี้หนูครับผม ส้มงัวกับเด็ดเพื่อนลาบหมูก็แซ่บ แค่ยอดบักกอก ให้ลุงไปกินน้ำก็ครับ ตรงบายเขาครับเนาะ จะลุกไปใส่ ลาบหมูก็แซ่บ ส้มก็แซ่บ แซ่บทุกอย่างครับ นั่งลงสิ นั่งลง โอเค ลาบหมูเด็ดดีครับ แซ่บอยู่ แค่นเขาแล้วครับพี่น้อง คำใหญ่โพด นี่ครับบรรยากาศยามแลงครับผม กินข้าวอิ่มแล้ว มาเลิกงานมาจึงได้กินข้าวครับผม อันนี้พันธุ์ข้าวเซฟไซส์เลยครับ ที่เลี้ยงมันสิแก่ก่อนซุมข้าวข้างพุ้น 15 มื้อว่าซั่น นี่ล่ะบรรยากาศดีเด้อครับ ยามแลง อยู่แดงมีฮี อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับผม ติดตามไปเรื่อยๆครับผม แล้วพบพ้อกันครับ ครัวบ่าวสายหลอนครับผม เถียงนาบ่าวเลโคพุ้นละ มื้อนี้ไผ นี่ล่ะ ข้าวกำลังเหลืองเลยครับ ดุกดิก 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 เร็ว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  มาเร็ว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  ดุกดิก อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ สวัสดีครับ